สวัสดีครับพี่น้องชาวสลิดวันนี้ได้มีโอกาสมา ตกปลาสลิด หมาย สุพรรณบุรี ที่เห็นข้างหลังนี่ก็คือผู้พันนะครับ แล้วมาเจอเพื่อนๆสมาชิก อีก 2-3 คนที่ไม่ได้นัดหมาย นี่ครับ อันนี้คือน้าไก่ นะครับ น้าตะเคียนนะครับ แล้วก็ อันนี้น้าเดช นั่งซุ่ม แดดลงแดดร้อนไม่สนใจเลยครับ ไม่สนใจเลยแดดลงแดดร้อน ครับเดี๋ยวรอชมผลงาน ขอบคุณครับ